รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะ ดิฉันณัฐนิชาพมรมิตรีดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดระยองนะคะ เราอยู่กันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1ค่ะ แน่นอนค่ะว่าการศึกษาในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีการเรียนรู้นะคะทางด้านของศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ความภูมิใจนะคะในความเป็นไทยของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมสังคมค่ะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาไทยอย่างเข้มแข็ง และเป็นการที่จะได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กันไปค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของรูปแบบของการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และตอนนี้ค่ะดิฉันได้มานั่งอยู่กับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1แล้วนะคะ ท่านผู้อำนวยการเขตธวัชชัยอุ่ยพานิชค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับครับ
วันนี้นะคะในเรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญจริงนะคะ ของระบบการศึกษาของเราค่ะ การที่มีนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และเสริมสร้างความภูมิใจในความเป็นไทยลงสู่สถานศึกษาค่ะท่านผู้อำนวยการเขตคะได้มีการดำเนินการในเรื่องของรูปแบบนี้ลงสู่สถานศึกษาในสังกัดแบบไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ขอเรียนว่า
ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับพร้อมทั้งท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้มอบนโยบายสำคัญไปยังเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตพื้นที่นะครับนั่นก็คือนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนโยบายนี้นะครับก็มีความมุ่งหวังนะครับที่จะให้นักเรียนนะครับได้เรียนอย่างมีความสุข
อืม
นะครับเรียนตามความถนัดตามความสนใจของตนเองนะครับโดยเราจะให้นักเรียนนะครับได้
ค่ะ ค่ะ
เรียนรู้ในกิจกรรมที่มีความหลากหลาย
ค่ะ
นะครับในเวลาช่วงเวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับในระดับประถมศึกษานะครับส่วนในระดับมัธยมศึกษานั้นนะครับก็จะเริ่มต้นเวลาประมาณ 15:15 น.เป็นต้นไปนะครับซึ่งนโยบายนี้นะครับจะให้ผู้เรียนนั้นได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมสำคัญใน 4 หมวดด้วยกันนะครับหมวดที่1นะครับเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะครับกิจกรรมนักเรียน
ค่ะ
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ในหมวดที่2นะครับเป็นกิจกรรมที่ ส่งเสริมสมรรถนะหรือความสามารถของผู้เรียนนะครับได้แก่ความสามารถในเรื่องของการคิด ความสามารถในด้านของ เทคโนโลยีนะครับความสามารถในการสื่อสารนะครับและที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
นักเรียนมีความสามารถมีสมรรถนะในด้านต่างๆนะครับส่วนหมวดที่3นะครับเป็นหมวดที่เสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้กับผู้เรียนนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างคุณงามความดีนะครับความสำนึกในความเป็นชาติไทยนะครับความรักชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์นะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นหมวดที่เกี่ยวกับ การเสริมสร้างทักษะในการทำงานนะครับซึ่งเป็นไปตามที่ต้องการให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ในเขตพื้นที่นะครับก็ได้กำหนดให้มีโรงเรียนนำร่องนะครับตั้งแต่
ค่ะ
ภาคเรียนที่2นะครับในปีการศึกษา 2558 นะครับเรามีนำร่องอยู่ทั้งหมด 12 โรงเรียนนะครับในขณะกันนะครับเขตพื้นที่ของเราก็มีโรงเรียนคู่ขนานอีก 10 โรงเรียนด้วยกันนะครับก็ผลการดำเนินงานก็พบว่านะครับนักเรียนนะครับมีความพึงพอใจนักเรียนมีความสุขนะครับในการเรียนรู้และที่สำคัญก็คือว่า ผู้ปกครองนะครับมีความพึงพอใจในกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะคะที่จะนำการเรียนรู้ต่างๆไปสู่สถานศึกษาแล้วก็ได้มีการปฏิบัติจริงด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าจะเน้นในเรื่องของการเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะคะในการที่เราจะให้น้องๆได้เรียนรู้ถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของจังหวัดระยองนะคะความเป็นไทยอย่างที่ท่านผอ.ได้ลงนำไปสู่พื้นที่ของสถานศึกษาคุณผู้ชมคะซึ่งแน่นอนกิจกรรมนี้นะคะก็ได้ลงพื้นที่มีโรงเรียนนำร่องแล้วมีโรงเรียนต่างๆนะคะได้นำไปปฏิบัติแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้อำนวยการได้พูดถึงความเป็นไทยนิดนึง ต้องมีการจัดงานเพื่อที่จะเสริมสร้างความเป็นไทยที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองตรงนี้เป็นยังไงคะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ ครับก็ขอเรียนต่อท่านผู้ชมนะครับว่าสำนักงานเขตพื้นที่ของเรานะครับนอกเหนือจะมีปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานเขตของเราก็มีนโยบายสำคัญอีก2ประการเหมือนกันนะครับนโยบายที่1ก็คือในเรื่องของการนิเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับไปสู่ศตวรรษที่ 21 นะครับนโยบายที่2คือนโยบายที่เกี่ยวกับการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยนะครับซึ่งเราใช้ชื่อว่าการศึกษารังสรรค์ศิลป์
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมถิ่นเมืองระยองนะครับซึ่งนโยบายนี้นะครับเราได้ รับความกรุณานะครับจากท่านที่ปรึกษาของเรานะครับก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองนะครับก็คือท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะครับท่านได้กรุณาให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดงานวัฒนธรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวัฒนธรรมก็เป็นมรดกนะครับเป็นมรดกที่ตกทอดกันมาเป็นความเจริญงอกงามนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับเรื่องการแต่งกายเรื่องภาษานะครับเรื่องวรรณกรรมเรื่องอาหารการกินต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมทั้งสิ้นนะครับเราก็มีความคิดว่าเราจะต้องมีการอนุรักษ์นะครับแล้วก็มีการสืบสานประเพณีไทยไว้นะครับรวมถึงการเผยแพร่การถ่ายทอดวัฒนธรรมนะครับจากบรรพบุรุษของเรานะครับมารุ่นพ่อรุ่นแม่มาถึงรุ่นลูกของเรานะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนของเราเนี่ยนะครับได้รู้จักการอนุรักษ์และรู้จักการสืบสานประเพณีไทยนะครับ
ค่ะ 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 เพราะว่าอย่างที่ท่านผู้อำนวยการเขตบอกไปก็คือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยท้องถิ่นของจังหวัดระยองอย่างเช่นจังหวัดระยองนี่ก็ต้องมีขนมไทยแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะตรงนี้คือถือว่าเป็นขนมไทยนะคะที่เราจะได้เห็นในการจัดกิจกรรมของแต่ละพื้นที่กิจกรรมนี้นี่จัดยังไงคะจัดต่อเนื่องกันยังไงบ้างคะ
ครับ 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 อ๋อกิจกรรมนี้นะครับเรามีความคิดรวบยอดอยู่3ประการนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
การแสดงแบบไทย
อืม
นะครับสองก็คืออาหารไทยนะครับสามก็คือ
ค่ะ
การแต่งกายแบบไทยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆนะครับที่มาร่วมกันอนุรักษ์สืบสานประเพณีไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
ราชการนะครับส่วนภูมิภาคนะครับตั้งแต่ท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองนะครับท่านนายอำเภอทุกอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ตั้งแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับโดยท่านนายกปิยะปิตุเตชะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เทศบาลทุกเทศบาลนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งนะครับได้รับ การร่วมมือนะครับให้ความร่วมมือกับการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเราจัดในทุกอำเภอนะครับจากทุกอำเภออำเภอเมืองอำเภอบ้านค่าย
ค่ะ ค่ะ
อำเภอนิคมพัฒนาอำเภอปลวกแดงแล้วก็อำเภอบ้านฉางนะครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่
อืม
21 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
21 มีนาคม 22 มีนาคม 23 มีนาคม 24 มีนาคมและ 25 มีนาคมนะครับ
25
5 วันด้วยกันนะครับก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับได้มาร่วมชมกิจกรรมของนักเรียนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะ นำเสนอใน 3 เรื่องด้วยกันนะครับในเรื่องของภาษาเรื่องการแสดงเรื่องอาหารเรื่องการแต่งกายครับผม
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการจัดงานนะคะที่ไปกันทุกอำเภอเลยทีเดียวนะคะสถานศึกษาเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เกิดกิจกรรมนี้ด้วยใช่ไหมคะท่านผู้อำนวยการเขตคะ
ครับ ครับผมครับ ครับ
สถานศึกษาในพื้นที่นี้เราให้เขาดูแลในแต่ละอำเภอที่เขาจะต้องไปจัดกิจกรรมอย่างไรอะคะ
ครับครับก็เราได้รับความร่วมมือนะครับจากโรงเรียนในสังกัดของเรานะครับใน5อำเภอนะครับ
ค่ะ
เรามีโรงเรียนเอกชนทั้งหมดเนี่ย116โรงเรียน
อื
ขอโทษครับเรามีโรงเรียนรัฐบาลนะครับ
รัฐบาลนะคะ
116 โรงเรียนนะครับเราก็ยังมีโรงเรียน
ค่ะ
เอกชนในระบบอีก 33 โรงเรียน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเอกชนนอกระบบอีก 70 สถานศึกษานะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาร่วมมือกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการกิจกรรมที่ครบนะคะแล้วก็เป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะคะที่เราจะมาร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมการศึกษารังสรรค์ศิลป์วัฒนธรรมถิ่นเมืองระยองนะคะจัด 5 วันคุณผู้ชมสามารถไปกันได้นะคะที่จังหวัดระยองตามอำเภอต่างๆนะคะที่มีการจัดไว้ค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ได้รับทราบนะคะถึงกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆรวมถึงการที่จะนำรูปแบบของการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในเรื่องของการสร้างภูมิปัญญาท้องถิ่นให้รักความเป็นไทยให้น้องๆได้ปลูกฝังถึงประเพณีท้องถิ่นของตนเองอย่างที่จังหวัดระยองได้ทำอยู่ในขณะนี้วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1นะคะท่านผู้อำนวยการเขตธวัชชัยอุ่ยพานิชค่ะที่มาพูดคุยกันนะคะท่านคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปรับทราบกันนะคะในเรื่องของสถานศึกษาที่นำกิจกรรมความรู้ในการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นี่เข้าสู่สถานศึกษาซึ่งจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
กระผมนายณรงค์ ซื่อกำเนิดผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง4ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานกลุ่มโรงเรียนในสังกัดอำเภอนิคมพัฒนา สำหรับ นโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่ โรงเรียนในกลุ่มอำเภอนิคมพัฒนาได้นำมาจัด ซึ่งได้รับการประสานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ที่ได้มอบนโยบายมาให้เรานั้นนะในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนำร่องและโรงเรียนคู่ขนานเนี่ยขณะนี้การดำเนินการได้ดำเนินการไปช่วงหนึ่งแล้ว ในที่ประชุมของคณะกรรมการกลุ่มโรงเรียนเนี่ยพวกเราได้นำ นโยบายนี้มาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์แล้วก็ดูจุดอ่อนจุดแข็งของกิจกรรมที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับผลปรากฏอย่างนี้นะครับว่าในบทสรุปที่เราได้รับในเรื่องของจุดเด่นก็คือว่า กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยตามนโยบายของเราเนี่ย มันจะส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยเขามีความสุขได้จริงเนื่องจากว่ามันสามารถตอบสนองคุณภาพของนักเรียนในเรื่องของความรู้ความจำเรื่องของ คุณงามความดีเรื่องของการมี ชีวิตร่วมกันในสังคมที่มีความสุขนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือจุดเด่นเด็กนักเรียนจะมีความสุขในการเรียนนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราอยากจะ ให้เป็นข้อเสนอแนะในการที่น่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ เช่นก็คือเรื่องของการวัดประเมินผลที่เราน่าจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเนื่องจากว่า การส่งเสริมการจัดการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนนั้นนะเราจะต้องส่งเสริมให้เด็กเขามีพัฒนาการ4ด้านด้วยกันแต่ว่าถ้าหากเราจะสะท้อนคุณภาพของเด็กของเราที่ผ่านกระบวนการจัดการศึกษาในสถานศึกษานั้นนะเราควรจะได้วัดผลเขาให้มันได้พร้อมหมดทั้ง4ด้านเราอย่าไปมุ่งด้านใดด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นนโยบายนี้นะครับมันตอบสนองคุณภาพของผู้เรียนได้จึงเห็นว่าควรจะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของการวัดประเมินเพื่อชี้ให้เห็นว่าคุณภาพของผู้เรียนนะได้แสดงออกมาได้แท้จริงอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าถ้าเราจะสะท้อนคุณภาพของผู้เรียนเช่นถ้าเด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถจะทำข้อสอบคณิตศาสตร์ได้เลยทำได้คะแนนน้อยมากเราก็ไปชี้ว่าเขาเรียนไม่เก่งแต่เขาสามารถที่จะไปสร้างผลงานเขาอาจจะไปทำขนมได้แล้วก็สามารถจะเอาขนมที่เขาทำได้จากการเรียนในกิจกรรมนี้นะครับเพื่อไปสร้างงานสร้างอาชีพให้เขาในอนาคตอันนี้ครับเนี่ยคือคุณค่าที่เราไม่ละเลยแต่เด็กเด็กหนึ่งคน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ศศิธร สุขสิริ นายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง ดิฉันอยากจะนำเรียนในเรื่องของนโยบายลดเวลาเรียนและเพิ่มเวลารู้นะคะ ที่ทางสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยองของเราได้นำมาปรับใช้ในกระบวนการเรียนการสอนกับทุกโรงเรียนเอกชนในจังหวัดระยองนะคะ ดิฉันคิดว่าได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ ในเรื่องของการนำกระบวนการจัดการเรียนการสอนนี้มาใช้ให้กับเด็กๆ ซึ่งได้มีโอกาสจะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราเอามา จัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆและเยาวชนในสถานศึกษาเอกชนนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดงานเผยแพร่ผลงานศิลปะวัฒนธรรมให้กับ ชาวโลกประชาคมโลกของเราเนี่ยได้รับ ชมหรือ ชมในสิ่งที่ดีงามของค่านิยม ของไทยนะคะ เช่นเราได้จัดกิจกรรมร่วมกันกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1สมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดระยอง สมาคมการศึกษานอกระบบ และวัฒนธรรมจังหวัดระยองค่ะ โดยนำผลงานของนักเรียนจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้มาเผยแพร่ผลงาน งานของเราที่ได้นำความรู้จากการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้มาจัดกิจกรรมนะคะ ชื่อว่างานการศึกษาเอกชนรังสรรค์ศิลป์วัฒนธรรมถิ่นเมืองระยองนะคะ ซึ่งในการเผยแพร่ผลงานนี้จะได้จัดบูธนิทรรศการประวัติเมืองระยองนะคะ และจัด กรรมการทำอาหารไทย ขนมไทย การแต่งกายผ้าไทยในยุคสมัยต่างๆ การแสดงของไทยอาทิเช่น การแสดงโขน การแสดงหนังใหญ่ การแสดงลำตัด และการจัดกิจกรรมดนตรีไทยต่างๆนะคะ แล้วนอกจากนี้เรายังมีจากสมาคมการศึกษานอกระบบในเรื่องของ การจัดวิชาชีพแบบไทย คือการนวดแผนโบราณ และการทำทรงผมแบบไทยๆ เพื่อเผยแพร่ให้แก่ประชาชน และผู้ปกครองได้รับชมค่ะ
คุณผู้ชมก็ได้รับทราบถึงข้อคิดเห็นนะคะของทางด้านสถานศึกษา ภาคเอกชน และภาครัฐกันแล้วนะคะ และการจัดงานนี้นะคะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีต่อกันอีก 5 วันด้วยกันนะคะ จะมีตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมค่ะคุณผู้ชมคะสามารถที่จะมาได้กันที่มายองโอท็อปนะคะ และวันที่ 22 มีนาคมนี่ก็สามารถที่จะมาได้ที่โรงเรียนวัดบ้านฉางนะคะ วันที่ 23 มีนาคม จะไปจัดกิจกรรมกันที่ตลาดน้ำเกาะกลอยค่ะ ซึ่งตรงนั้นจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะคะ และวันที่ 24 มีนาคม จะอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดงค่ะ และวันสุดท้ายก็คือวันที่ 25 มีนาคมนะคะ อยู่ที่หน้าอำเภอบ้านค่ายค่ะ ผู้ปกครองน้องๆ นักเรียนนักศึกษาท่านใด และผู้ที่สนใจก็มากันได้นะคะ ตามที่ดิฉันได้บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ มี 5 วันด้วยกันนะคะ ของการจัดงานการศึกษารังสรรค์ศิลป์ วัฒนธรรมท้องถิ่นเมืองระยองค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันได้มานั่งอยู่กับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านของวัฒนธรรมท้องถิ่นเมืองระยองค่ะ อาจารย์เฉลียวราชบุรีนะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสค่ะได้มาเห็นการจัดกิจกรรมนะคะของสถานศึกษาแล้วก็ทางด้านของอาจารย์ก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นเมืองระยองนะคะ ได้มีส่วนร่วมการจัดกิจกรรมนี้อย่างไร แล้วคนที่จะมาเนี่ยเขาจะได้รับความรู้ในด้านใดบ้างคะ
ครับ จังหวัดระยองเราโชคดีนะครับที่เรามีท่านผู้บริหารการศึกษาที่สำคัญก็คือท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดระยองของเรานะครับ ผมเองในฐานะที่ เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ โดยที่สำคัญที่ทางสภาของเรานะครับ มีส่วนร่วมก็คือหนึ่งเราจัด เอากิจกรรมนะครับที่สำคัญของเมืองระยองซึ่งหาดูได้ยากมากนะครับมาร่วมเพื่อที่จะให้นักเรียน ผู้ปกครองได้เห็น อาทิเช่น เรามีหนังใหญ่นะครับมาแสดงให้ดูด้วยนะครับมีหนังตะลุงด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของภาษาถิ่นระยองเราเอาผู้เชี่ยวชาญภาษาถิ่นนั้นเนี่ยนะครับไปพูดให้ฟังนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไร ในสภาวะปัจจุบันนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆเช่นการแหล่นะครับโดยใช้ภาษาของระยองแท้ๆเลยครับซึ่งโอกาสที่สาธารณชนทั่วไปเนี่ยจะรับฟัง การแหล่แบบนี้เนี่ยครับหายากมากเลย นี่เป็นกิจกรรมบางส่วนนะครับที่เราได้มีโอกาสร่วมกับในงานนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะทางด้านของศิลปวัฒนธรรมค่ะแต่ว่ากิจกรรมที่ทางด้านของอาจารย์เถียวพูดถึงนี่คือจะมีน้องๆเยาวชนเข้าไปในเรื่องของการแสดง ในกิจกรรมต่างๆด้วยใช่ไหมคะจะเน้นที่เยาวชนด้วยไหมคะ
ครับคือกิจกรรมนี้นะครับคือหนึ่งสำนักงานเขตเนี่ยนะครับเราจะเน้นให้โรงเรียนทุกโรง
ค่ะ
มีกิจกรรมคือของนักเรียนอย่างน้อย2กิจกรรมไปแสดงนะครับไปแสดง ในบนเวทีเนี่ยนะครับ ทีนี้ในฐานะผมเนี่ยเป็นภาพของประชาชนนะครับภาพของประชาชนเราก็จะจัด กิจกรรมที่ เป็นภาพประชาชนเนี่ย คือให้ทางเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ปกครองจะได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญของเมืองระยอง ซึ่งบางอย่างเนี่ยหาดูไม่ได้อีกแล้วเนี่ยนะครับมาแสดงให้เด็กหรือว่าผู้ปกครองได้ดูในงานนี้ครับ
สำหรับกิจกรรมนะคะที่ทางด้านของท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองได้บอกไปคือจะเป็นกิจกรรมการแสดงที่หาดูได้ยากใช่ไหมคะท่านอาจารย์เฉลียวค่ะแล้วก็ให้น้องๆผู้ปกครองได้เห็นได้รู้ว่าท้องถิ่นของเมืองระยองของเราเนี่ยนะคะมีวัฒนธรรมประเพณีอะไรบ้างแต่ว่าการแสดงแต่ละวันที่บอกคุณผู้ชมไปนี่จะมีการแสดงแบบนี้ในทุกๆสถานที่ทุกเวทีตามอำเภอต่างๆที่ได้บอกไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไปทุกเวทีทุกอำเภอแต่ว่าบางกิจกรรมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไปได้ครบทุกอำเภอเช่นหนังใหญ่นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากในแต่ละครั้งเพราะนั้นเราจะได้แสดงที่เดียวคือที่อำเภอเมืองครับที่ตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ที่ตลาดน้ำเกาะกลอยนะคะใครอยากจะดูหนังใหญ่นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะมาดูได้ที่ตลาดน้ำเกาะกลอยนะคะอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมประเพณีที่สามารถที่จะหาดูได้ยากนะคะแล้วก็การจัดงานในครั้งนี้จัดมาครั้งแรกหรือว่าจัดต่อเนื่องกันมาคะ
ครับ หนังใหญ่ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกครับครับครั้งแรกครับ
จัดมาครั้งแรกก็คือจะต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีด้วยของสถานศึกษาทุกที่นะคะกิจกรรมของน้องๆหนูๆก็มีความสำคัญนะคะที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรม
ถูกต้อง ครับครับ ครับ
สถานศึกษาต่างๆนี่เขามีความพร้อมแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะที่จะนำการแสดงของน้องๆหนูๆแต่ละโรงเรียนมาโชว์ด้วย
ครับคือขณะนี้เวลานี้นะครับตามนโยบายของท่านผอ.เขตนั้นเนี่ยเพราะว่าเป็นนโยบายที่สำคัญท่านให้นโยบายนี้ประมาณสัก6
ค่ะ
เดือนมาแล้วเพราะฉะนั้นโรงเรียนทุกโรงในขณะนี้นะครับก็มีความพร้อมก็เตรียมการกันเป็นอย่างดีเพื่อที่จะแสดงในงานนี้นะครับให้มันยิ่งใหญ่นะฮะให้มันยิ่งใหญ่ซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าประเทศไทยเรานะฮะ
ค่ะ
มีผู้บริหารการศึกษาที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยนะขนาดนี้เนี่ยศิลปวัฒนธรรมในประเทศไทยเราจะไม่สูญหายเลย เรื่องสำคัญเราคือว่า ขณะนี้เนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญถึงตัวเด็กนักเรียนใช่ไหมฮะเราจะให้ความสำคัญเฉพาะ
ค่ะ
ผู้อาวุโส คือพวกเราก็รู้ว่าอายุพวกเราเนี่ยคงไม่นานเนาะไม่นานเดี๋ยวพวกเราก็ล้มหายตายจากไปแต่ถ้าไม่ได้มีการสืบทอดไปถึงเด็กนักเรียนแล้วเนี่ยโอกาสที่ศิลปวัฒนธรรมสำคัญสำคัญของเราเนี่ยจบแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโชคดีของจังหวัดระยองที่มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยและถ้าโครงการนี้สามารถทำได้ทุกปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดระยองเราสามารถที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราได้อย่างยั่งยืนครับและก็ถาวรด้วย
คุณผู้ชมคะก็ได้รับทราบแล้วนะคะว่าศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดระยองของเรามีความสำคัญนะคะท้องถิ่นทุกที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท้องถิ่นนั้นๆนะคะการที่จะให้น้องๆได้มาศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของตนเองนะคะและนโยบายภาครัฐค่ะการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะที่นำลงไปสู่สถานศึกษาและน้องๆค่ะสถานศึกษาต่างๆก็มีความพร้อมนะคะที่จะนำความรู้นี้นะคะมาปรับใช้ในพื้นที่ท้องถิ่นของตนเองค่ะให้เข้ากับ การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะแล้วก็พื้นที่ของสถานศึกษานั้นๆด้วยค่ะวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณทางด้านของอาจารย์เฉลียวราชบุรีนะคะท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองที่มาพูดคุยกันค่ะท่านขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วนะคะดิฉันณัฐนิชาพมรมิตรีพร้อมทีมงานสททจันทบุรีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
พ่อแม่ทุกวันนี้เนี่ยเลี้ยงลูกให้แต่คนอื่นเอาไปใช้งาน พอโต